เอาเสื้อในหมอแค้นยกแรกแกงที่มันไปถึงก็ยอดถึงคู่ซะกันโอ้ยถูกคือแพงก็สีแดงซะก่อนเนาะเถ่าเนาะสดใสตอนรับปีใหม่ปีหมูไม่เป็นได้ฮักแต่ละคือหมูหน่อยแต่ อันนี้ก็เจ้าของฟาร์มตัวนี้ เสียงแค้นเสียงลำนี่มีมาแต่เถ่าเก่าลูกหลานจังเฮาได้ซอยกันสืบสานจันรงไว้ครูอีสานพี่น้อง เสียงแค้นเสียงลำวานั้นฟังแล้วมวลส้นสนุก ฟังแล้วค่ายความทุกข์เสื่นส้มในความหูเมื่อนี้ไพบูลย์เสียงทองครับน้องพวงพันเสียงเร่ไร่สาวงามจากเมืองร้อยเอ็ด กันดาสาเคียงคู่เอาเสียงลำมาฝากทานขอแรงใจขอแรงเชียร์นำคุณพ่อคุณแม่ครับพี่น้องน้องแว่งกลางพี่น้องอำเภอพ้นผู้เจริญ ตุกตุกท่านเชียร์ไว้ให้โด่งดังซอยกันเด้อพวกข้า ปนป่าก็แซ่บแซ่บ เพราะฉะนั้นคอยเป็นคอยไปเนาะแม่เนาะ ทั้งลาบงัวขวไก่ทั้งต้มหมูแต่ว่าไหนเนี่ยแหละแต่ว่าผู้ขาเศร้าใส่ปนก่อนเลย ไปล่ำบ้านไหนก็กินแตะเนื้อตะหมูตะปลาเนาะแม่เนาะ เมื่อนี้เจ้าภาพจะได้มาจัดเมนูพิเศษโอ้ใจไพบุญพ่องพันครับกันยังว่า จะหน่อยปนมาอีกเลยเด้อ
หูตัวเจ้าภาพใจดี
โอ้โอละเนาะ แล้วว่าขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมีคุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลให้คุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มมาคุมมาบังจงมากันมาเลี้ยง ในคืน นี้ โอ้ ละน้อ น้อ น้อ นวลเอ๋ย แล้วว่าสองมือยกใส่เก้ากลมกราบคารวะสาธุเด้อคุณพระนอพุทโธองค์ลำบดีมาลำเราสลองบุญคุณพอคิดอันใดละให้พอเห็นแจ้งสองธรรมให้ปัญญาเลิศลำสอดส่องสว่างใสคิดใดไว้แวว ไว้แววเลือนปั่นวักตรงกิ่งให้มาสิงตนข้าเวลาลำลื่นโอให้คนฟังได้โยหลงฟอนใส่น้ำไว้ละไปหมดทุกกรรมคุณพระก็ละหันให้มาปั่นละวิชาแบ่งพุ่มความรู้ความรู้บ่ได้มาลำสู่เสียงก่อนว่าทาให้มาสู่ผู้ขาจะไรข้างทางนี้ผู้ขาลำยุนสถานที่ชุมนุมคนนั้นเดียวพระพุ่มงานในรักษาเมืองบ้าน เมืองบ้านให้มาบังดันให้คนฟังสอนหงให้ยังป่ายังลุงทั้งพ่อแม่และพี่น้องฟังแล้วมวนใจคุณละพี่ดามารดาให้เรื่องพอมาอยู่ไกลไกล ไก่ไก่จะไล่ห่างว่างป่าคุณทั้งคุณพระตลอดกูบาความมาซ้อมมาสิ่งหินน้ำสอดซองตลอดพี่และน้องไก่ไก่งาสุคนผู้ว่าจุหลังอยู่คนมายืนนั่งฟังก่อนอย่าเฝ้านี้เหมือนนอนและเจ้างานวันนี้ก็ทุเรียย้อนมือประนมก่อนก้มกราบบางทีเนื้อบางทีเนื้อบางที่มันหยาบซาก็โมแต่ละตอนกับยาสเฝ้าเดือดร้อนฟังก่อนของสีทั้งละว่าทรงองค์ขี้มาสกันคอนน้อมก่อนน้อมเพราะว่าก่อนลำนี่จักความดีความสัวมันลดเปลี่ยนเองเลยผลเขาใส่กัน เอาเรื่องกว่าธรรมดาในหมอลำยกไข่ไหวอ้อหลังจากพวกคุณพ่อคุณแม่เจ้างานนักรับรับประทานแนวกินแนวอยู่มาต้อนรับขับสู่อิ่มน้ำสำราญหมอลำลืมจัดการเสริมไก่ตกแต่งพอเสร็จแล้วจัดแจงยกก่อย่อคู่ไข่อ้อมาดูขาดตกยังแน่เพียงพอแล้วละแม่โคโมสุอันจัดไข่อ้อใส่ขันจุดเทียนละประกอบนั่งคุกเขานบนอกนบนอบกราบไหว้สังที่นึกถึงคุณความดีแล้วไปหมดส่วนอย่างคุณคุมบาและกระสังและวิดามารดาพระพุทธรักษาพระธรรมรักษาพระสังฆรักษาไหวเบิดตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ยอดก็จากกวันมาดลบันดาลนำสู้โยทรงให้หัวคิดปอดปวงคิดได้ไว้ว่าพุทธนาคนามเทวดาคนท่านยังไหวไปโมสุยังเจ้าแม่ธรณีผมมีคุณความดีซื่อสัตย์ความโอถึงหีดน้ำให้กินฟองคำดินให้อยู่กับแม่แม่ธรณีก็จะได้ง่ายนี้ขอเสินมาสวยยามบุขาละสิไว้ยกคอย่อแขน สิไว้ยกคอย่อแขนและก็ได้ตามแผนคู่บาสอนสั่งให้ปัญญาไหลหลังขึ้นแม่คงกายามพูดเลยว่าจะให้เสียงดังฟังมวนประกอบหมดทุกส่วนเท่าที่เรียนมาหันไปไหวสัทธาละผู้เป็นเจ้าภาพเนื้อยามพอเนื้อยามแม่มือนี่ผมขอกราบผู้เป็นละพระท่านผู้พญายในงานละสัทธากาแก่ วันนี้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาพาพี่น้องพ่อแม่สั่งน้ำทำบุญแล้วก็ไปอุดหนุนจ้างเอาหมอลำคูหมอแม่นหมอลำมูเราก็เอื่นหมอลำกรได้รับการฝึกสอนเลี้ยงมาคักแน่เพื่อให้พวกพ่อแม่เจ้าภาพศรัทธาไปคัดเลือกเอามาเสพกันบวนสื่นญาติที่อยู่บ้านอื่นแล้วพี่น้องปองไปก็มากันอีกหลายคอยฟังตั้งทาได้ยินแต่เขาสาวาสาวาว่าหมอลำผู้ดีบัดมาหอดอีหลีแล้วผู้ดีสมสา ไอ้คอยหลายก็จะได้เงินล่ำหมดเลย <laughs> คุณพวงพันธ์เสียงเล่ไล่วางขึ้นว่านก็ไปโตลมหนาวน้ำกันอยู่ทางพ้นท่อง วันนี้ไข่ในอากาศดีเนาะเถ่าเนาะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ย่างเขามากก็ต้อนรับลมหนาวต้อนรับโศกต้อนรับไส้ โดยเฉพาะวันนี้เจ้าภาพใหญ่ให้โอกาสเฮามาร่วมสร้างน้ำกระทำบุญฉลองอัฐิเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แด่คุณแม่สมศรีครามผู้ที่ล่วงลับดับขันจากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่ จากญาติพี่น้องผู้ที่ตั้งกองบุญกองกุศลครั้งนี้โดยความห่วงหาอะไร เมื่อล่วงลับดับขันไปลูกเต้ารูบุญลูกคุณกตัญญูกตเวทิตาญาณดวงวิญญาณบ่ได้เกิดดีถึงสุขก็ต้องเฮ็ดตามเหตุฉีดตามประเพณีเคยทำมาคือสร้างน้ำก็ทำบุญทรงกุศลไปให้ด้วยจิตใจเป็นห่วงขอบคุณเด้อคณะเจ้าภาพคุณพ่อถวิลคุณแม่ประไพศรีคาม ก็สิแม่นเจ้าภาพแล้วเนาะหน้าห้านหน้าเวทีเนาะขอเสียงคณะเจ้าภาพดังๆด้วยครับ อาดแม่นเบิดเลยตัวนี้ <laughs> ใจแล้วแม่เย็นน่ะ แม่เย็น ที่แม่เฮายางใหม่ตั้งแต่เว้นเอาหลานไปเมียนซะกัน ผู้เฒ่าได้ลูกเป็นจังไดบัด <laughs> คุณพ่อถวิลคุณแม่ประไพศรีข้ามนางอยู่ใสลูกหลานเมื่อสุคนขอบคุณเด้อคุณพ่อปรีชาคุณแม่คำปุณประวันโตคุณแม่ยุ่นศรีข้ามพ่อประยุนแม่สมบัติเพชรนาคของเฮา พ่อสุบิน คุณแม่เย็นนี่เป็นเจ้าภาพเก่าของลูกของเต่าเป็นพ่อเป็นแม่ของหมู่เฮากับว่าใช่เนาะผูกแขนไว้ย่างแน่นเลยแต่มารับงานอีพอเฮาพุ่นละ คุณพ่อสุบินคุณแม่เย็นนิราราช คุณพ่อประดิษฐ์คุณแม่พิกุลศรีครามท่านร้อยตรีสมัยคุณแม่สำแดง แสงอื้อของเฮาท่านผู้ช่วยศักดิ์ชัยคุณแม่อรไทยศรีคราม พ่อแสงชัยแม่สำรักนาบำรุงหล่อนแด่แต่เจ้าภาพใหญ่คุณพ่อกองศิลป์คุณแม่อรัญญาศรีครามพร้อมญาติพี่น้องและคุณ ไพบูลย์เสียงทองพวงพันธ์ศรีคราม มีผู้โสดจะคนมาละสีข้าม พ่อให้คุณพวงพันธ์ได้ใส่น้ำสกุลน้ำบ่ <laughs> เอาขอเป็นลูกเป็นเต่าเนาะพวงพันธ์เนาะเออไพบูลย์เสียงทองน้องพวงพันธ์แนะนำมารวมผู้หนึ่งในงานบุญเด้อพอเด้อกราบขอบคุณศรัทธาที่ให้มา รวมด้วย บัดนี้สิขอ อวยพร ให้ ศรัทธาไทยท่านเจ้า ภาพทุกท่านเด้อให้มีสุขเลื่อนล้นอันความเศร้าเจ้าอย่า มี คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเอ้ยสร้างน้ำทำบุญแล้วให้ท่านอายุมันขวัญยืน กัลยา ยิ่ง เด้อพ่อเด้อลาธนาทุกสิ่งขอให้เจ้านั้นได้สมดังว่าดังไม้เงินคำนั้นให้หลายแสนล้านโกดอยู่ทางทานอยู่ทางใส่เป็นเจ้าแม่เศรษฐีเป็นผู้มีบุญล้นฝูงคนเจ้าได้เพื่อนลงทุนมานี่เบิดหลายแสนกับว่ายานเบิดเป็นล้านกับว่ากลัวเงินคำนั้นให้หลายแสนล้านโกดอยู่ทางทานอยู่ทางใส่เป็นเจ้าทานเศรษฐีเป็นผู้มีบุญล้นฝูงคนเจ้าได้เพื่อนมีคอยขามาใส่ยิ่งพร้อมความซ้ายทั้งข้างขวาข้างซ้ายให้ล้วนแต่บริวารท่านต้องการแนวใดสู่อันให้มีพร้อมพอทวินแม่ประไพเอ้ยเกิดศาสตร์ใดพบใด และให้เนื้อหอมคือแป้งอบเสยอยากให้กิน และถึงยามโยยามเกียน ก็ให้มีพวงพอ และถึงยามนอนให้มีสุขทุกทุกท่านมีเงินล้านหัวสู่คนให้สุขล้นกว่าแต่หลังเสียงปรบมือดังๆขอบคุณเจ้าภาพจักเทือแน่คุณพ่อคุณแม่เออ นี่น้อง ผู้เบาฝากว่าทั้งนี้คือห่าว
พอคำพันธ์ตัวน่ะพอคำพันธ์
ผู้เบาคำพันธ์ เอาเกี่ยวคุณพวงพันธ์เพื่อพอคำพันธ์จะไหนกันนะเท่าได้พอกันในสายสัมพันธ์เนาะพวงพันธ์เนาะพอคำพันธ์เนาะ ฮะ พอดีมีหลายรุ่นหลายไว้ คอยเป็นคอยไปตะเวนในถือใจผู้สาวรุ่นใหญ่ซะกัน ผู้สาวรุ่นใหญ่จากสี่สิบปีหอดเก้าสิบ ผู้สาวรุ่นน้อยจากสี่สิบถอย เอาโยนจะน้อยไอ้พอแค่นโยนโยนใส่กันจะน้อยใส่กัน นางเอ้ยก็ฟังเดือน้องฟังเดือเกี่ยวแล้วไปเกี่ยวเกี่ยวไม่ฟังเดือเกี่ยวไปเกี่ยวเกี่ยวไม่โอ้เดือรังเออแล้วโอ้เดือรังเออพอพอไทยเลิงพอไม่เขาดวงมองไปเกี่ยวไว้ไกลเกี่ยวไกลไกลเกี่ยวไว้ไกลเนื้อละไว้ละไม่ผิวสักกะเสียวมาเขียนสักกะเสียวลงมอยลงมอยเสวยสวอยลงไปลงเร่งลงเลงเป็นนั่นเนื้อสะเพียงสะเพียงละสะเพียงสันตัวละเบิ่งมาตาสิก้อยตัวตวงตัวตัวตวงตัวตัวต้องเตะคอยโอ้นอนเปเสเสมาต่ำเสเสมาต่ำไปแข็งแข็งแข็งหัวบัวบานบ้านกลางบึงใบเบิกลมมาพัดมือเป็นเสลียงกาลาเป็นใบดานางเอ้ยสาวพวงพันงามไหลเด้งามเดือนองงามปานเทวทอนไทย ตอนเทพอินแต่งลงมา ตอนเทพอินแต่งลงมาได้จ้าคนงามลำสีสอยโคพระจันทร์ทั่วทั้งฟ้าดวงดาราบ่ปนาน้องพี่ น้องพี่บ่ปนาน้องพี่ว่าจังได้คนดีอดพอยิ้มมานะพอลองยิ้มเบิ่งยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้อย่าทำท่าเขิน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 ในตาใสเพิ่งเบิ่งพระนางพองหอย ยิ้มนิดเถิดแม่น้อย ยิ้มนิดเถิดแม่น้อย
อีหยังก็เว้าหยังก็ให้มันชัดๆนะจะสับ จงจงจังค่าค่า
จังหวะไม่มัน ถอยออกแต่ได้บุญไม่เคยเป็นหวัดเศร้าไหม แม่หนูน้อย แม่หนูน้อย เจ้าได้ยินมาจังไหน
แล้ว
ยิ้มนิดเถิดแม่หนูน้อย หมอแค้นน้องมันก็พูด ยิ้มนิดเถิดแม่นูนน้อยยิ้มน้อยเวลาจะลำยิ้มน้อยเวลาจะลำ บุญตาแม่มหาเสน่ห์บุญตาแม่มหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเทเสน่ห์ลอยลมสมนางยิ้มฟันถิ่นเขาทีสมนางยิ้มฟันถิ่นเขาทีอเรรังเงแล้วอเรรังเงแล้วผู้ดีโพดเจอแล้วผู้ดีโพดเจอผู้ดีโพดจะไปไรแล้วพอจะไก่ส่วนไว้ส่วนไว้เกือบไปมาละ อีแม่ก่อนขึ้นเงือกน้ำกัน มันแต่หักปวดเนาะ
บ่ต้องคิดน้ำนองดอกพี่ ให้ถือกโลดมานี่กันถือกมานี่เงินล่ำข่อยเอาเบิดผู้เดียว
พอจุบินเด้อเบิ่งลูกเด้อ โอ้ยอากาศหักเนาะมาพอกันใหม่เนาะ ส่วนวายเกือบฟ้ามรณะส่วนวายเกือบฟ้ามรณะอย่าแต่หันใจป่ากาละเด้อเขานี่เต็มที่ไอ้ใส่ลำนอนเปียวเต็มที่ไอ้ใส่ลำนอนเปียวเกี้ยวบ่ได้ไก่กะขะลอถอยเธอมาหน่อยจะได้ไหมน้องนะ สมมุติเป็นตัวแทนนี่พอพันเด้อ เธอป้าหน่อยจะได้ไหมน้องนางเธอป้าหน่อยจะได้ไหมน้องนางเตรียมตัวยืนอยู่อยู่ทำไม เตรียมตัวยืนอยู่อยู่ทำไมอย่าถอยจะอย่าถอยจะเถิบเข้ามาอีกนิด เธอมาชิ้นให้ติดกับพี่ทน้องนางเธอมาชิ้นให้ติดกับพี่ทน้องนางขอเสียงพ่อพันน้อย ผู้บ่าวรุ่นหัวปีคือห่าวเถอะมา เธอมาชิ้นให้ติดกับพี่ทน้องนางรูปหล่อเธอชอบมาปรางรูปหล่อเธอชอบมาปรางโปรดใจพี่ทนางบ่จะข้างเห็นเธอเมืองพลหรือบรบือบ้านไผ่เมืองพลหรือสีดาบ้านไผ่ขาไผ่สิโกคือน้องก็บ่เห็น บ่เห็นก็คือน้องบ่เห็น อ่าเป็นจังไหนคือเทียงเถิดผู้นี้บอก คือหยังน้ำโมเนี่ยติ
ผู้ใดว่าเราบ่คิดนี่ละเรานี่ล่ะสิได้เปรียบหมู่จะฮู้จักบ่
ได้เปรียบจังไหนขอเห็นเราอยู่ท่าใดกับท่านั่น ฮะผ้านั่งเอกเขาปลาด้วยบ่เนี่ย เดินดงดันปลา หาหมองลงบ่แม่นปลาละเหมาะได้คุณ มาเราท่านั้นเขาป่าสมไพ่มาเราท่านั้นเขาป่าสมไพ่มาจากขลานาไข่เถือไฟสมไม่ข้าในไฟกวางมีก็เราเป็นหมูหมูพองไปละเกินนมพองอิงนี่จะนี่ติ่งไม่ไปให้น้อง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 มาน้อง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 ไม่รันนามาเกิดตัวเราใจเทียนเป็นอภัยเห็นเล่าไก่ไปนะเห็นเล่าไก่ไปนะจะนี่โดดไปยังตกลงกลางก่อสูงแล้วไม่มันห้องมันห้องพวกเขาทำตัวไปกันละโคเฮียกูห้องลุนจูลันจันนะละจุนลันจันนะละจุนลันจันละโคคาละโคกันห้องลุนจูลันจันจักจันมันขัน มันขันละตะวันลงหลับตะวันลงหลับคำมามันจันละพวกเขาถึงดับไปเสียงจะละมันจันยันยันห้องยันยันห้องยันยันยันห่อรังของกองไฟยับเข้าใกล้ฟังคุยนางนี้ ยับเข้าใกล้ฟังคุยนางนี้หลดนั่นนะบ่มีทางไปที่ใดโง่คงก็ไปสุดสบายหัวคือระวังเก่าเท่าแล้วก็ไปแล้วว่าได้ครับกินเท่าหลังแล้วจังซื้อสมผักกินนางนี่น้อยเขาเราในห้องน้ำนั่งกลางป่าได้สามเดือนขอบกระดูตั้งท้ายปีฟังเสียงอย่างละวะทีฟังเสียงคืน คืนคืนคืน คืนคืนคืนแล้วบอกคืนคืนฟ้าฝนเลียงลงตกคืนคืนฟ้าฝนเลียงลงตกถึงฤดูเดือนหกเดือนหกลังลงมันแล้ววักกะละนั่งแก่ไปดังนี้นี้จากบุปผาไม่หาน้อยนะแต่แพงคิดแองแมงเป็นห่วงก็มีหายอดสากายปะพงลงกวางตกลงไปขวางขวางเย็นกวางเขาจองไม่มาลองจองแจ้งมันของงาคามนานานวลแค้นสวนสะกอน ตอนนั้น นะ ซัวๆเดี๋ยวจะรอบพี่น้องเอาเต้ยจะหน่อยเนาะเออหาบนลงพี่น้องดัง โอ้ผู้จัดการท่านผู้จัดการก๊อบมนตรี <laughs> บอกว่าจะเพิ่งเด้ออาจารย์จะเฝ้าเต้ยเรียนเชิญนะครับท่านคณะเจ้าภาพด้วยความเคารพนะครับถามมอบมาไล่ตั้งแต่คืนนั้นที่แรกคุณพนาคือบอกว่าจังได <laughs> คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญจำพ่อขอเลี้ยวหาอีพ่อคอยไปเห็น เราถ่ายอยู่ทั้งหลังเป็นตัวฉัน <laughs> อินโทรอินโทรต้อนรับคณะเจ้าภาพนะโอ้ยพ่อขอบพระคุณครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ เอาพ่อกับลูกมาคือกัน ขอบคุณครับ ครับคุณแม่สวัสดีครับ แม่จะเฝ้าจะเฝ้าคล้องหันไปทางพี่ก่อน <laughs> ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับแม่ ยืนตรงๆบันทึกภาพก่อน คุณพ่อสุบินเชิญทางนี้ครับ เออมามา เออ ท่านเจ้าภาพครับผมครับ พี่เจ้าภาพกำลังบันทึกภาพอยู่นะฮะ เออครบเราไป นี่อีกบอครบไป ขอบคุณครับพี่น้องครับปรบมือดังๆอีกสักครั้งขอบพระคุณคุณพ่อด้วยครับผมครับ ใบมืออีพอจะน้อยจะกันเถอะใบแน่นๆใบแน่นๆพอสมหกหมื่นเจ็ดหมื่นพอใบอีกพอ <laughs> พ่อนเจ้ากันไปยังล่ะอาจารย์ดนตรีเจ้าเต้ยจะก่อนสะก่อนบัดนี้อาจารย์ฝ่ายดนตรีขอบพระคุณคณะเจ้าภาพขอให้สุขีมันเสมามันเครือเก่าเด้อพ่อเด้อ อายุยืนหอดร้อยคน โอ้ยมาคักแต่พ่อก่อน <laughs> เป็นจังไหนพอพันบ่อยากขึ้นมาน้ำเล่า ขึ้นบ่พอขึ้นบ่ เอางี้สิบบาทก็ได้เชิญเลย <laughs> ว้า เจ้าภาพข่าววันนี้ตายเป็นตายได้ตีสี่ตีห้าโลแล้ว เสียงแคนนะก้องเวทีเสียงกลองดังก้องเวทีลุกขึ้นคนเดียวเรามาเตะโข ร้องเพลงสลับลำวงร้องเพลงสลับลำวงเรามาเตะโขร้องเพลงพม่าตามภาษาอีสานบ้านเฮาตามภาษาอีสานบ้านเฮา เพลงนี้มอบให้คนฟังเพลงนี้มอบให้คนฟังทั้งยิ่งทั้งนั้นทั่วภาคอีสานได้ฟังแล้วยิ่งเบิกบานได้ฟังแล้วยิ่งเบิกบานยิ่งสุขสำราญทั้งลำทั้งเต้นไม่เกี่ยวไม่เข็นฟ้อนไปลำไป คนไทยเขาร้องเขามีทั้งกล่องทั้งโซ่ทั้งปีเครื่องดนตรีครบหมดที่ซ้ำหมอลำร้องใส่แต่แคน ลันไตลันไตลันแก ลันไตลันไตลันแต่เสียงแคนนี่กะแหงมวนเสียงลำนี่กะแหงมวนเสียงแคนนี่กะมวนบอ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 คุณพ่อมวนบอ
ม่วนม่วน
มวนอยู่มวนอยู่มวนอยู่ มวนบอมวนบอมวนบอ
ม่วนม่วนม่วน
เป็นจังไหนเอาพอมาล่ำตะเบ้าซื่อๆกะถึงเสียงกลอง แมนบอแมนบอแมนบอ
แมนยูแมนยูแมนยู
มวนบอคุณพ่อมวนบอ
แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
เป็นไหนพอกัน เสียงแคนนี่กะแกงวนเสียงแคนส่วนไหนลุกกันพอดคือสีเทากันละแม่นบ่เป็นอยากเห็นละสวรรค์เมืองฟ้าอยากเห็นสวรรค์เมืองฟ้าเอาสุราเด้อเจ้ามาแพง เอาบัตรสิลงกับบัตรสิขึ้นกับที่พร้อมกันยังคาจ้างขึ้นกับจ้างลงทอกัน ปรบมือให้คุณพ่อเจ้าภาพด้วยครับ ได้รับน้ำลูกไส้เลยได้บ่นี่เอาคุณพงพันธ์ไปส่งพอ ขอบคุณด้วยคุณพ่อสุบินเด้อพ่อสุบินนี่ละล่ะ เสียงแค้นนี่กะแห่งมวนเสียงลำนี่กะแห่งมวนมวนบ่มวนบ่มวนบ่ บ่เก่งบาดนี้พอกันเลย
ตัดตีนะ
เสียงลำนี่กะแห่งมวนเสียงแค้นนี่กะแห่งมวนละเสียงแค้นส่วนในลุกขึ้นฟ้อนคือสีเทากันละแม่ละบ่เป็น อยากเห็นละสวรรค์เมืองฟ้าอยากเห็นละสวรรค์เมืองฟ้าให้เอาสุรานั่นละมาแพงเอาสุราเด้อเจ้ามาแพงน้ำสีแดงสีขาวก็ได้น้ำสีแดงสีขาวก็ได้ เรียนให้เงินสงการ สุราพาให้มันเมา สุราพาให้มันเมากินแล้วพวกเราสนุกสนานหมอลำยังไม่ต้องการหมอแคนยังไม่ต้องการหมอลำยังไม่ต้องการสนุกสนานไปเลยพวกเราสนุกสนานไปเลยพวกเรา จังว่ากับสุราแล้วจังว่าเนี่ยละสุราแล้วกินแล้วเมาเด้อเจ้าให้มวนกินเมาเจ้าให้มวนกันกินหลายสละน้องให้มวนกินหอยมันจอยลงนั่นนั่นละนาด้วยคนละงามนิดนาละนาคนละงามนิดนาห้องนั่งมาแล้วจะดมบางดีห้องห้องนั่งมาจะดมบางดีจะดมบางดี มาพอกันย่ำไหนกับเป็นแต่หักคือเก่าผู้สาวเก่าก็ได้ พวกพันนี่แหละ น้องเคยหลอกพี่ใช่ไหมน้องเคยหลอกพี่ใช่ไหมพี่หลงเชื่อใจแม่นนวลนงเดี๋ยวนี้พี่ยังงงคิดว่าจมยงยังเป็นคนมันแต่ก่อนสองเรายังเคยเกี่ยวข้าวร่วมกัน ว่ามันจะเกี่ยวเขาละ ไปขุดฟืน ตักสวมเรา <laughs> ต้องแรกหมดเสียงตะวันไปกอดเจ้าเจ้าจูบแล้วลำลา จังว่าสาวนั่งลายังลังว่าจ่าละสิโอก็พี่ลันว่าจ่าว่าสิโอก็พี่งั้นพี่มีพ่อแม่ก็พร้อม อย่าไว้สิแต่งงานรอวันละสิไปขอน้องรอวันละสิไปขอน้องเดือนสิบสามวันจันทร์ตอนบ่าย
สิบสองสิบสอง
เดือนสิบสองวันจันทร์ตอนบ่ายตอนไปขอผัดว่าว่ามาไกลเจ้ามีกูผู้ไม่เสยสัมพอบ่ได้กันมันบอกเดือนผิด
โอ้ยบอกเกียนผิด
เฮ้ยแล้วเข้าใจผู้หญิงเฮ้ยหัวใจผู้หญิงช่างพูดไม่จริงกลับหน้ากลับหลังเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวรักเดี๋ยวชังเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวรักเดี๋ยวชังหลอกล่อดีจังแล้วให้เสียหน้าไม่อยากจะฆ่าให้ตายจริงๆ เจอแล้วเราผู้หญิงหลายใจเจอแล้วผู้หญิงหลายใจผู้หญิงเมืองไทยมีมากนักนะชักเบื่อแล้วนักกันนะ ชักเบื่อแล้วนักกันนะเมื่อโลกมันยาผู้เสแสงบอกว่าจะแต่งแล้วก็ กลับคำเงย สาวนาห้านผู้ใดว่างขอเสียง อาพี่ตาผู้สาวโสดเบิดเลย ผู้ยิ่งใจดำเลยคือกับมินหมอยิ่งใจดำมาคือกับมินหมอพอจบสอพ่อย่าพ่อกันไหมรักจริงไหมพี่จ้าพี่จ้ารักจริงไหมพี่จ้าพี่จ้าจ้าว่าโอ้แม่ละอ่อนหวานจากกระยังไม่ถึงเดือนจากกระยังไม่ถึงเดือนน้องก็ลืมเลือนรักจืดจางหายหลับแล้วละที่หลงงมงายหลับแล้วพี่หลงงมงายเสียลูกผู้ชายถูกหญิงทมปากหวานถล่มหัวใจชาย เห็นมาหลายคนเลวเห็นมาหลายคนเลวแถวอีสานทั้งบ้านนายอยู่แถวอีสานทั้งบ้านนายอยู่ยิ่งไล่ใจรอยรักรอยสู้ยิ่งไล่ใจรอยรักรอยสู้เราไว้แต่หมู่เฮาขอไม่รักแล้วก็จังเขาเถอะนะไม่รักแล้วก็จังเขาเถอะนะอย่าหลงมันยาผู้หญิงทมอย่าหลงคารมผู้สาวหล่อสาวหล่อสาวหล่อผู้สาวหล่อ เอาละเนาะสัมพ่อปันนี่เอาลันนอเลยสัมพ่อปันนี่เอาเรื่องน้องเอาเรื่องน้องฟังก่อนมันต่อเอาเดินน้องให้ฟังก่อนสนต่อเอาละเนาะหันนี่สลงนี่บ่เดินสีนานวงแคนสวง สะกอน ตอนนั้นนะ ขอบคุณหางเครื่องกิติมศักดิ์ มิตรผู้สาวเจ้าภาพมิตรผู้สาวรุ่นเดียวกัน